สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการข่วงธรรมจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่วัดสวนดอกพระอารามหลวง เราจะนำสาระนำความรู้และกิจกรรมมหาจุฬามานำเสนอท่านผู้ชมในรายการข่วงธรรมครับรายการข่วงธรรมขอขอบคุณช่อง 11 เชียงใหม่ที่ร่วมผลิตรายการนะครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้หลายคนก็เสาะหาที่ห้ำที่เฮียนนะครับว่าเราจะไปเฮียนที่ไหนผมขออนุญาตยืมกำอู้ของพระมหาดร.ดวงจันทร์คุตตะสีโลท่านอู้น่าฟังมากบอกว่ามหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นบ่ใช่มหาวิทยาลัยทางเลือกอย่างเดียวแต่เป็นมหาวิทยาลัยทางรอดนะครับรอดก็คือเรามีการบริหารร่างกายและบริหารจิตใจไปพร้อมๆกันครับท่านผู้ชมครับรายการวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอนที่น่าสนใจท่านผู้ชมจะบ่เคยหันที่ไหนมาก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับตอนแรกนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปฟังเพลงม่วนๆนะครับเกี่ยวกับมหาจุฬาลงกรณ์ซึ่งนักร้องแล้วก็แต่งเองร้องเองอยู่ที่เฮาเนี่ยครับนะครับชื่อสำราญรักปักธงชัยม่วนแต่เลยนะครับจะพาท่านผู้ชมไปชมเพลงมั่นใจมจรครับ
เรียนมจรคำย่อมหาจุฬา ตั้งใจออกจากบ้านมาหวังศึกษาเข้ามานคร ภูมิใจหนักหนา มหาจุฬาลงกรณ์ ชื่อนี้มีอนุสรณ์เพื่อให้ย้อนนึกถึงที่มา องค์พ่อรอหา สถาปนาสร้างไว้ ให้เป็นมหาลัยสงฆ์ไทยชาวไทยศึกษา ทางโลกก็เน้น จุดเด่นนั่นคือธรรมา รู้ดีพุทธศาสนามีปัญญาพัฒนาจิตใจ บางครั้งเคยท้อค่าเทอมยังพอสู้ไหว แต่กำลังใจ มีไหมใครมีให้บ้าง เรียนหนักแค่ไหน จะไม่รู้สึกอ้างว้าง รู้ว่าเคียงข้าง ไม่ห่างมีกำลังใจ คราใดใจท้อดูรูปพ่อแม่ยิ้มให้ ช่วยเป็นแรงใจ เติมไฟให้ลูกใกล้หมด จะอดสู้ทน เพื่อผลสมดังใจคิด ขอเพียงแค่ได้เป็นศิษย์จบบัณฑิตของมจร คราใดใจท้อดูรูปพ่อแม่ยิ้มให้ ช่วยเป็นแรงใจ เติมไฟให้ลูกใกล้หมด จะอดสู้ทน เพื่อผลสมดังใจคิด ขอเพียงแค่ได้เป็นศิษย์จบบัณฑิตของมจร
ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าในคาราโอเกะเพลงนี้คนที่แสดงอยู่ที่ไหนคือนิสิตของเราเองนะครับหน้าตาดีๆเท่านั้นเลยนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปพอกิจกรรมการเรียนการสอนมีสาขาหนึ่งครับที่มีความโดดเด่นแล้วก็แสดงเอกลักษณ์ของมหาจุฬาได้ดีคือสาขาพุทธศิลปกรรมครับท่านผู้ชมครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สำราญขันสำโรงรองผู้อำนวยการสำนักวิชาการจะพาท่านผู้ชมไปผ่อเรื่องราวของการวาดการเขียนของสาขาพุทธศิลปกรรมน่าสนใจครับติดตามพิธีกรภาคสนามผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สำราญขันสำโรงไปแล้วครับ
กับท่านผู้ชมครับมันนี่เป็นผลงานทางด้านประติมากรรมนะครับที่นิสิตในส่วนของคฤหัสถ์นะครับได้ ได้ปั้นขึ้นมานะครับก็ปกติแล้วเราจะได้หันนะครับว่าภาพถ้าเป็นประติมากรรมนี่จะเป็นภาพที่เกี่ยวกับพระพุทธรูปนะครับแต่ว่าอันวันนี้เราก็จะหันว่าภาพนี่จะค่อนข้างที่จะแปลกแหวกแนวออกไปนะครับเพราะฉะนั้นนะอยากจะได้สัมภาษณ์ความรู้สึกของนิสิตเรานี่นะครับที่ได้ ปั้นนะประติมากรรมเนี่ยขึ้นมาเนี่ยอันนี้นี่มีชื่อว่าอย่างครับเนี่ย
อันนี้ชื่อผลงานว่าเสือเย็นครับ เสือเย็นนี่เป็นเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับในล้านนานะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็มาเป็นเรื่องราวตำนานเกี่ยวกับพระสงฆ์
อืมครับ
สมัยโบราณนะครับ
ครับ
ที่เกี่ยวไอ้ต้องการศึกษาเรื่องราวของ เวทมนต์คาถา
อ๋อครับ
จนฟุ้งซ่าน
ครับ
ครับ
อ๋อครับ
เลยจะกำลังจะกลายร่างเป็นเสือ
ใช้เวลาเมินครับในการที่จะปั้นภาพหนึ่งเนี่ยนะครับ
ตัวหนึ่งก็ประมาณเดือนครับ
อันนี้ไปห้ามเฮียนมาจากไหนครับเนี่ย
ก็ กำลังศึกษาในคณะพุทธศิลปกรรมของมจรครับ
ครับอันนี้ก็เป็นแหมผลงานหนึ่งนะครับที่เราได้นำเสนอนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขออนุญาตนะครับท่านชื่ออย่างครับ
พระยี่ดวงติ๊บ
ครับท่านยี่ครับตอนมันมีแรงบันดาลใจอย่างนะครับที่ท่านได้วาดรูปนี้ออกมานะครับนะ
ก็อาจจะเกิดการ เล่าเรียนเนาะเราเรียนนักธรรมพุทธประวัติและมีความสนใจ
ครับ
ที่จะถ่ายทอด บางทีเราเรียนไอ้พุทธประวัติมันเป็นตัวหนังสือเนาะเราอาจจะดูและความเข้าใจเราอาจจะบ่เข้าใจได้ใดแต่ถ้าเราลองจินตนาการแล้วก็เสริมสร้างขึ้นมาเป็นรูปธรรม
ครับ ครับ
ครับมันจะให้เราชัดเจนขึ้นในเรื่องเนื้อหาของพุทธประวัติจุดเด่นเนาะเป็น ต้นสาระที่พระพุทธเจ้าประสูติครับแล้วก็มีพระนางสิริมหามายา ครับเป็นพระมารดาเนาะแล้วก็ประสูติคือจุดเด่นฮะผลงานจะมี3ชิ้นครับมีเป็นประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน
นี่เป็นผลงานหนึ่งนะครับที่เราได้ภาคภูมิใจนะครับนิสิตของเราได้แสดงกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราได้บุกมานะครับมาที่วัดลำเปิงนะครับซึ่งเป็นวัดที่พระนิสิตนะครับ สาขาพุทธศิลปกรรมนะครับ ได้อยู่ที่วัดนี้นะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่เปิ้ลได้เตรียมงานนะครับในการที่จะสร้างผลงาน ที่จะนำเสนอในวันที่ 5 ถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับที่หอศิลป์นะครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับขอนมัสการท่านพระคุณเจ้าครับแต่ท่านชื่ออย่างครับ
เจริญพร อาตมาชื่อพระอธิวัฒน์รัตนวัณโณนะฮะ
ครับท่านอภิวัฒน์ครับผลงานของท่านนี่เป็นผลงานชิ้นไหนครับเนี่ย
ผลงานของอาตมาจะเรื่องของอกุศลกรรมนะครับอยู่ตัว
อ๋ออกุศลกรรมนะครับนะ แล้วในการที่จะสร้างผลงานตรงนี้ท่านมีแรงบันดาลใจอย่างครับในการสร้างงานขึ้นมา
แรงบันดาลใจก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการทำผิดศีล
ครับ
ของมนุษย์ของคนที่อยู่ในสังคมเนี่ยมีค่อนข้างเยอะขึ้น
อืมครับ
อาตมาก็เลยอยากจะสื่อให้ถึงว่าการที่ สังคมเฮาปัจจุบันเนี่ยมีการที่ทำผิดศีลทำเป็นอย่างประมาณเนี้ย ผลของมันจะเป็นอย่างไรก็อยากจะสื่อในเรื่องของอกุศลออกมาให้เพิ่นดูครับ
อืมครับท่านใช้เวลาเมินก่อนครับ
ใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์
งานชิ้นนี้ชื่อว่าMy Heaven ครับ My Heaven
My Heaven อ๋อเป็นชื่อภาษาอังกฤษตัวนะ
ไม่ ครับ
My Heaven นะครับ
คือสวรรค์ของฉัน
อ๋อสวรรค์นะครับ
สวรรค์ในอุดมคติของฉัน
ครับ
ซึ่ง จะสื่อมาในรูปของสวรรค์
ครับ
เป็นทางจิตรกรรมไทยครับ
อืม
โดยที่ใช้สีต่างกับจิตรกรรมที่ได้มีจากสมัยก่อนนะครับ
นางสาวผุสดี ชุมภูชัยค่ะ
ครับและมีแรงบันดาลใจจะได้นะครับนึกจะได้ถึงวาดภาพนี้ขึ้นมาครับ
ก็มาเดี๋ยวนี้สังคมปัจจุบันนี่คนเฮาจะเกิดความทุกข์ในเรื่องของความฮัก
อืมครับ
นะคะ ก็เลยวาด เป็นในเรื่องของความรักกับอุปทานขึ้นมาค่ะก็คือเป็นกิเลสตัณหาค่ะ
อืมอัน
ที่เกิดจากความฮักยึดมั่นถือมั่นในรูปกายอะค่ะ
อืมภาพหมายถึงว่าชื่อภาพนี้ก็คือความฮักและอุปทาน
ปากตานี่ก็เป็นสื่อถึงอายตนะทั้งหกอะค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะที่มนุษย์ลุ่มหลงอะเนาะ ค่ะ
อืม
พอดีอาตมาภาพก็มันได้มาเรียนพุทธศิลปกรรมนี่ก็เพื่อที่จะให้ ภาพนี้บ่งบอกถึงว่าการทำความดีหรือว่าทำความชั่ว หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องศีลเรื่องธรรมนะครับ
อืม อืมครับ
อาตมาภาพก็ได้เอาเนื้อหามาจาก ธรรมพื้นบ้านล้านนาเนาะ
ครับ
หรือว่าพระมาลัยโผดโลกนะครับ
โอ
พอ้ดี
ครับ
มีศพมีซากอาตมาก็จ้างเอาไปเทศน์หรือว่าเทศน์
อืมครับ
สอนคนศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ครับ
ก็ เลยมาเกิดว่าเราควรจะ วาดรูปอันนี้ออกมาให้มันหันชัดเจนว่า
อืม
พระมาลัยเนี่ยเปิ้นมีอิทธิฤทธิ์หรือว่าอานุภาพไปเนาะ
ครับ
ว่าเข้าไปโผดสัตว์นรกตั้งรูปนี้เป็นสัตว์นรกเนาะ
ครับครับ
แล้วตั้งบนนี่ก็เป็น โลกมนุษย์นี่นะเป็นโลกมนุษย์แล้วขึ้นไปบนแหมก็เป็นเมืองสวรรค์
ครับ
บนนี่เป็นพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีอ่ะ
อืม
อาตมาภาพก็เลยเอา แง่คิดของธรรมนะ มาให้ ออกมาเป็นรูปภาพนี่ อาตมาภาพก็เลยวาดเป็นสามโลกด้วยกัน
เจริญพรโยมอาจารย์ครับชื่อพระสมใจอินทศรนะครับ
ครับท่านสมใจครับท่านกำลังวาดรูปอย่างครับเนี่ย
หัวข้อของอาตมาที่ได้ทำงานศิลปานิพนธ์เนาะ เป็น กิจวัตรของสงฆ์
ครับ
และงานชิ้นกำลังทำมาเดียวนี้เป็น งานจัดแสดงก็เลือกเอา ภิกษุปฏิโมกข์นะครับ
อืมครับ
ภิกษุปฏิโมกข์ก็คือ ทุกๆ15ค่ำ พระจะได้ไปลงโบสถ์ฟังปฏิโมกข์กันนะครับประทับใจที่ว่าองค์ที่สวดปฏิโมกข์นะครับเพราะว่าองค์ที่จะสวดปฏิโมกข์ได้นี่ถือว่ามีความจำที่ดีนะครับ
ครับ อืมครับครับ
ตามพระวินัยพระพุทธเจ้าก็ได้บัญญัติไว้แต่ละวัดเนี่ยทุกๆ15ค่ำมันต้องมีฟังปฏิโมกข์เพราะว่าเป็นพระวินัยที่พระพุทธองค์ได้บัญญัติไว้
ครับ
ในแต่ละวัดนี้ถ้าบ่มีพระที่มีความสามารถทรงพระปฏิโมกข์ได้นี่ก็จะต้องไปนิมนต์พระที่อื่น
อืมครับอืม
มาสวด ก็เลยประทับที่องค์ที่มีความสามารถที่ว่าสามารถสวดปฏิโมกข์ได้ครับ
พระนิสิตนี่นะฮะ มาจากพื้นฐานนะฮะที่แตกต่างกันนะฮะนะ บางท่านก็มาจากลาวนะฮะ มาจากต่างถิ่นมาจากไทยใหญ่มากนะฮะนะ
ครับ
มีจุดเป้าหมายเดียวกันคือ ต้องสร้างผลงานออกมา ในลักษณะที่แฝงนัยยะของความเป็น
ครับ
พุทธศิลป์อยู่ในนั้นนะฮะนะ
ครับ
อันนี้คือจุดประสงค์นะฮะ
อืม
เพราะนั้นงานของแต่ละท่านนะฮะ จะต้องมีลักษณะของความเป็นอัตลักษณ์นะฮะเฉพาะตัวนะฮะที่ตัวเองถนัดนะฮะในผลงานนะฮะ
ครับ อืม
ไม่ว่าเทคนิคนะฮะหรือวิธีการที่นำเสนอนะฮะนะปี 4นี้ก็มีกฎเกณฑ์อย่างหนึ่งคือต้องทำศิลปนิพนธ์นะฮะ
ครับ
ต้องทำทั้งผลงานแล้วก็ทั้งทำทั้งเอกสารคือหนังสือด้วย
อืมครับนะ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะฮะเป้าหมายที่ชัดเจนนะฮะในการนำเสนอผลงานนะฮะนะผลงานออกมาได้ขนาดนี้ผมก็พอใจนะในลักษณะของการที่ท่านจะทำออกมานะฮะนะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นผลงานที่สามารถที่จะเอาไปเผยแพร่นะฮะสู่ประชาชนได้นะฮะ อย่างไม่อายนะฮะ
ครับ
ซึ่งจะจัดวันที่5นะฮะนะ เมษาที่ถึงนี้นะฮะนะ
ครับ
ทุกท่านก็จะเอาผลงานไปติดตั้งแล้วก็แสดงศิลปนิพนธ์นะฮะนะ
ท่านอาจารย์มีความรู้สึกว่าเป็นไงครับภาคภูมิใจกับครับการที่เราได้พร่ำสอนเขามานะครับ4 ปีนะครับกว่าจะได้ผลงานนี้ออกมาครับ
ครับนั่นก็คือความหวังของสาขาพุทธศิลป์นะครับ จากที่เฮาบ่มีอย่างสักอย่างครับหลักสูตรก็บ่มีแล้วก็คนดูแลก็บ่มีคนเรียนก็บ่มีในช่วงแรก
ครับ
พอต่อมาเขาก็ได้หลักสูตรได้คนดูแลได้นิสิตเข้ามาก็ตอนนี้เขาก็ได้สร้างนิสิตรุ่นแรกนะครับ
ครับ
ตามที่จุดต่างๆที่เขาไปดูเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คิดว่า จากตี้เฮาบ่มีหยังสักอย่างเนี่ย ตอนนี้ความฝันของเฮาเป๋นจริงแล้วนะครับ นิสิตก็สร้างปรากฏการณ์หื้อกับพี่น้องได้หันแล้วว่างานพุทธศิลป์เนี่ยนะครับ ตี้สาขาพุทธศิลป์วิทยาเขตเชียงใหม่ มจร เนี่ยนะครับ ได้ปรากฏหื้อหันแล้ว ก็คิดว่าถ้าอยากถามว่าภูมิใจ๋ก็ต้องตอบว่าภูมิใจ๋แล้วครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเฮาเกิดจากศูนย์ แต่ว่าตอนนี้เฮานับเลขได้แล้วครับ หลายหลายจุดแล้วครับ ก็จึงได้เรียนหื้อกับท่านผู้ชมตางบ้านนะครับ ได้ฮับฮู้ฮ่วมกั๋นว่าตอนนี้งานพระพุทธศาสนาของเฮาตี้เป๋นสัญลักษณ์เป๋นหลักฐานนั้นปรากฏแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ถือว่าสาขาพุทธศิลปกรรมนะครับ เป็นสาขาเดียวนะครับ ตี้มีอยู่ในประเทศไทยนะครับนะ แห่งเดียวในประเทศไทย
ครับ แห่งเดียวครับ แห่งเดียวครับ
งานในการจัดงานศิลปนิพนธ์ในครั้งนี้นะฮะ ถือว่าเป็นครั้งที่ 1 นะฮะ ของนิสิตรุ่นแรกนะฮะ ครับ ที่จบการศึกษาหลักสูตร 4 ปีนะครับนะ ก็จะมีประติมากรรมอยู่ท่านหนึ่งนะฮะ ที่เหลือก็เป็นงานจิตรกรรมทั้งหมดนะฮะ นะ ก็จะมีนิสิตประมาณ 16 นะฮะ 16 รวมทั้งพระนะฮะ
ครับ
แล้วก็คฤหัสถ์ด้วยนะฮะ ครับ ก็จะแสดงวันที่ 5 เมษายนนะฮะนะ
ครับ
เปิดงานเป็นทางการวันที่ 5 เวลา 6 โมงเย็นนะฮะ ครับ นะ โดยท่านอธิการบดีนะฮะนะ ครับ ของมหาจุฬานะฮะ ท่านก็จะบินมาเป็นประธานเปิดงานให้อย่างแบบสง่านะฮะนะ ถือว่าเป็นที่สุดนะ ของที่สุดแล้วฮะ ในการเปิดงานครั้งนี้นะฮะ แล้วก็
สถานที่ครับ
สถานที่ก็คือที่หอศิลปวัฒนธรรมมหาลัยเชียงใหม่นะฮะ
ครับ
หอศิลป์นะฮะ ห้องกระจกด้านในนะฮะนะ
ครับ
ซึ่งจะเป็นแอเรียที่จะติดตั้งงานชั้นล่างนะฮะนะ
ครับ
ทั้งหมดนะฮะ ของพุทธศิลป์นะฮะ อยากจะเชิญชวนให้นะฮะ ท่านพี่น้องทั้งหลายนะฮะ ได้ไปเปิดโลกทัศน์ เปิดหูเปิดตานะฮะนะ อย่าอยู่แต่บ้านนะฮะนะ ออกไปดูศิลปะ ไปชื่นชมนะฮะนะ ศิลปะที่แฝงนัยยะของพุทธะนะฮะ ธรรมะนะฮะ ท่านจะได้เบิกบานว่านรกมีจริงนะฮะ สวรรค์มีจริงนะฮะนะ ในผลงานครั้งนี้นะฮะนะ อยากให้ไปชื่นชมนะฮะ ในวันเปิดงานก็จะมีสูจิบัตรแจกด้วยนะฮะนะ ถ้าใครมาในวันงานวันเปิดได้นะฮะ ก็จะได้สูจิบัตรไปเป็นของที่ระลึกนะฮะ แล้วถ้ามาวันหลังนะฮะ ท่านจะต้องเสียตังค์ซื้อนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญให้พระนิสิตนะฮะนะ ขอเชิญชวนนะฮะ ให้ทุกท่านนะฮะ ไปสนุกสนานนะฮะ ชื่นชมงานศิลปะนะฮะ
ครับ คือเฮาได้ไปชมนะครับนะ ความสวยงามที่เกิดจากศิลปะนะครับ แล้วก็แฝงด้วย เรียกว่าคำสอนทางพุทธศาสนานะครับ ที่จะอยู่ในผลงานทางด้านศิลปะนะครับ อันนี้ก็ขอเชิญชวนนะท่านผู้ชมนะครับ ไปแอ่ว ไปผ่อไปก้อยกันนะครับ ที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ท่านผู้ชมครับ เขาจะหันได้ว่าภาพเขียนแต่ละภาพนั้น นิสิตตึงตุ๊เจ้า ตึงจาวบ้าน แม่ญิงแม่ญิงก็มีครับ จ้วยกั๋นเขียน แล้วก็เป๋นภาพตี้งดงาม ตึงจิตรกรรมและประติมากรรม เสือเย็นก็มีนะครับ น่าสนใจอย่างยิ่งเลย ท่านผู้ชมครับ นอกจากสาขาพุทธศิลปกรรมแล้ว เฮายังมีสาขาแถมสาขานึ่งนี้มีกิจกรรมหลากหลาย คือสาขาภาษาต่างประเทศ ที่นี่มาเห็นที่นี่เฮา ปาการันตีได้เลยว่าภาษาอังกฤษจะดีครับเราจะพาท่านผู้ชมไปพอกิจกรรมการเรียนการสอนประกอบในการสาขาภาษาต่างประเทศโดยมีพระทิพนากรชยาภินันโทจะปาไปอู้กับฝรั่งนะครับซึ่งฝรั่งเหล่านี้ก็สนใจเรื่องราวของพระพุทธศาสนา ติดตามท่านทิพนากรชยาภินันโทไปเลยครับ
When a monk and novice, novice mean little monk, they become a monk like this, then they come here and then study, and they can get bachelor degree, master degree, and PhD from the university. Yes, in Buddhism. We study general subject, many subjects, mathematics, science, and English. And we study also Buddhism. Buddhism is a major, but we have different. Actually, the Buddhism, the teaching of Buddha, is a way to make the mind and the body balance. If we don't take shower 4 days, smell. We need to take shower. If we don't take shower for the mind, the mind low quality, dirty mind, then bad action, bad speaking. Totally, we need to teach people to exercise for the mind. Everyone know how to do exercise for the body, eat the food, they know. If we be sick, we go to hospital. But for the mind, if we worry, tension, thinking, worry, something, we suffer. And we need the meditation is a food for the mind. You never see any Buddhist monk like this. Go to your house, knock the door. Good morning, I have good message from Buddha for you. No, we don't need to convert people to be a Buddhist, but we need people to live together, no killing, no harming, and destroying each other. So that's we need people to understand each other. We said that the right view or right understand. We different by the speaking, hair, effects, but we need same thing, happiness, good life. We hate same thing, hate destroying, killing, something like this. We hate it. So that's why we say we are same family, human being family. So totally the teaching of Buddha is a kind of teaching to apply for life, for happy here and now. To teach that if you suffer, how to solve your problem, both physical and mental. So Buddhism, the teaching of Buddha, three things.
Abstaining from bad action. Don't do bad. And second, do good. And third, clean the mind. That's a total teaching of Buddha. But we have 45 holy texts, 45 holy books. So this is a summarize about the teaching of Buddha. Avoid from bad, do good, and clean the mind. Just like this. Every people around the world can follow a Buddhist way of life without become a Buddhist. We compare like now we have so many religion fighting with the name of religion. And they say that I am the right, I am the only one way to right. But for Buddhism, no. You can follow your religion. We can live together peacefully. We compare like a sugar. How do you call sugar in Russia? Saka. You know, Saka? In sugar in England. And we call Namtan. In China, they call Tang. In Myanmar, they call Taja. You see that now the name's different. But the sugar or saka, sweet, never change.
ท่านผู้ชมครับ ภาพที่ท่านผู้ชมพอกอยผ่านรายการข่วงธรรมในวันนี้ คงการันตีได้ว่าเฮาผลิตบัณฑิต ตึงตู้เจ้าและฆราวาสออกไปสู่สังคมอย่างมีคุณภาพนะครับ เชิญชวนท่านผู้ชมมาเฮียนที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่วัดสวนดอกพระอารามหลวงตรีโทเอกคือเลือกได้เต็มที่นะครับ ก็ติดต่อได้ที่มจรวิเขตเชียงใหม่ หรือจะเข้าไปเว็บไซต์ของเรานะครับ cmmcu.com โทรศัพท์มาอู้กันได้นะครับ ท่านผู้ชมครับรายการข่วงธรรมเวลาเสี่ยงแล้วครับท่านผู้ชมครับ ขอนำรายการข่วงธรรมจากท่านผู้ชมไปก่อนครับ ผมคิรินทร์หินคงธรรมสวัสดีครับ